มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงเข้าขอความช่วยเหลือเสี่ยโป้ จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ประเทศไทยประสบปัญหาน้ำท่วม เราก็ได้เห็นน้ำใจของทุกฝ่ายที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ และที่เราจะเห็นอยู่บ่อยๆสำหรับเสี่ยโป้อานนท์ที่มีคนรู้จักมากมายหลังจากเข้ามาบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมหรือแม้แต่เห็นคนลำบาก ก็จะเข้าไปช่วยอยู่บ่อยๆครั้งนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโซเชียลนะคะสำหรับเสี่ยโป้อานนท์ที่มีชื่อเสียงส่วนหนึ่งมาจากที่การที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องเงิน หรือว่าข้าวของเวลามีเหตุการณ์ต่างๆค่ะล่าสุดนะคะเสี่ยโป้อานนท์ได้โพสต์คลิปวิดีโอของตนเองและก็ครอบครัวของคุณลุงที่เดินทางมาขอความช่วยเหลือหน้าบ้าน พร้อมเล่าความยากลำบากของครอบครัวของคุณลุงนะคะ หลังมอบเงินช่วยเหลือเป็นจำนวน สามหมื่น บาทให้กับคุณลุง คุณลุงถึงกับปล่อยโฮพร้อมก้มกราบเท้าเสี่ยโป้ แต่เสี่ยโป้บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวผมอายุสั้น พร้อมกับมีผู้คนเข้ามาชื่นชมเป็นจำนวนมากค่ะขอบคุณแทนคุณลุงด้วยนะคะ คงช่วยต่อลมหายใจของคุณลุงได้มากเลยทีเดียวค่ะ ชื่นชมเสี่ยโป้อานนท์ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ